แปลงนี้พี่ดำ ฤดูกาลที่เท่าไหร่ที่ใช้มาเนี่ยนะครับ
ก็ครบ8 ปีแล้วอ่ะ
ปีนี้ปีที่8เนาะ ในการทำลำไยนอกฤดู ปีนี้ปี 2561 เมื่อปี
61
60 ฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยลำไยแปลงเราแปลงเนี่ยเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็เจอปัญหาตั้งแต่แรกตั้งแต่ดอก หมดเลยตั้งแต่เปิดตาดอกดอกไม่ยาว
ฮะ
ก็ใช้ฮอร์โมนตัวนี้ช่วยดึง แล้วก็ใช้ขยายลูกเป็นระยะระยะ
ครับอากาศช่วงวิกฤตที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพี่ที่ฝ่าวิกฤตมาได้นะครับ
ก็มีหนาวมีฝน
ฮะ
มีหนาวมีฝนแล้วก็มันจะแตกลูกลาย
ช่วงปลายปี 60 เท่าที่เราเจอก็คือ ฝนตกบ่อยตกทีเนาะ
ใช่
แล้วก็มาหนาว
ใช่
นะครับหนาวหนาวก็หนาวยาวด้วยใช่ไหมฮะหนาวนาน
ใช่
แล้วก็ช่วงจังหวะที่เจอสภาพอากาศหนาวก็มีฝนตกเข้ามาอีก
ฝนตกแล้วก็
นะครับ ซึ่งลำไยช่วงนั้นของเราก็ยังเป็นช่วงที่ติดลูกอยู่แล้วนะ
ลำไย ใช่
ครับแต่ก็สามารถที่จะ ฝ่าวิกฤตตรงนั้นออกมาได้นะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์XL
ได้
Kidney ของบริษัทโปรเจส8 ปีที่เรามั่นใจและใช้มาตลอดเนี่ยนะครับ
ได้ ก็ลงมาเก็บลงจะบอกว่า ตั้งแต่เก็บมาเพิ่งจะเจอลำไยสวยนี่แหละเขาจะพูดคำนี้ทุกสวนที่เราจัดฮอร์โมนตัวนี้ให้
อ๋อ
ก็คือจัดพี่ๆน้องๆกันเนี่ยแหละใช้
ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเกษตรกรที่เจอช่วงสภาวะในลำไยนอกฤดูปี 60 นี่ก็คือเรื่องของราคาด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับ
นะ
ราคาเรียกว่าผันผวนมากเนาะ
ใช่
ปัญหาโดยทั่วไปที่เราเจอกันในพื้นบ้านเราในสวนแถบนี้เรื่องราคามันเป็นยังไงพี่
ก็ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าราคามันขายไม่ออกอ่ะเขาก็จะบางส่วนเขาจะเก็บแต่ลูกที่
ฮะ
ขึ้นเบอร์นอกนั้นเขาก็ทิ้ง
ครับ อืม
บางทีก็เก็บแค่ค่ามัดจำ
อืม เลือกลูกที่สวยออกไป
ใช่
ตามเงินค่ามัดจำแล้วที่เหลือก็คือทิ้งลูกไม่สวยนี่คือไม่เอา
ใช่ ใช่
นะครับแล้วสวนของพี่ดำเนี่ยเจอปัญหาเรื่องนี้ด้วยไหมครับ
เจอบ้างแต่ว่าน้อยกว่าเขาคืออย่างสมมุติเราเก็บไปประมาณ30 ตันเนี่ย
ฮะ
เราก็ได้ทั้งแปลงใช่ไหมคนอื่นเขาจะเก็บกันได้ประมาณ4-5 ตัน2 ตันแล้วเขาก็ทิ้งออกไปเลย
อืม
เราก็ต้องไปหาเหมาขายคนอื่นแต่ของเรานี่30 ตันได้หมดจะเป็นหินบ้างก็ มันก็ยังได้อะมันไม่ขาดทุนอะ
นะครับ
มีปัญหาช่วงติดดอกที่ทำให้ลำไยไม่ค่อยโตคือ มันจะเหลือดอกสุดท้ายแล้วอะมันจะไม่ติดเนี่ยมันจะเป็นกระซ้าลูกมันจะไม่ค่อยโตแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ มันจะติดลูกดก
ครับ
ลำไยมันก็จะโตคือเหมือนมันจะได้แบบ มันพร้อมอะในช่อหนึ่งมันพร้อมอะ
ครับ
บางเจ้าติดนู่นเม็ดนี่เม็ดแล้วมันก็แตกใบมาลูกมันก็จะหายไปหมด
อ่าครับ แล้วอย่างลูกค้าที่พี่ดำเองเคยแนะนำแล้วก็จัดผลิตภัณฑ์ XL Kidney ให้เขาไปใช้เนี่ยจากที่เขาเคยมีปัญหาเอาไปแก้แล้วได้ดียังไงบ้าง
ลำไยไม่ค่อยโตอ่ะเขาก็บอกก็เลยบอกก็ใช้ตัวเดิมสิเราเคยใช้มันสวยอยู่แล้วอ่ะ
ฮะ
เขาก็เลยบอกหนูก็อยากใช้แต่ปีนี้ลำไยมันทุนมันสูงก็เลยแบบ
อ่า
ไม่อยากจะลงทุนกันมาก
อืม
แต่ก็ต้องลงทุนอ่ะถ้าเกิดเราไม่ลงทุนมันยิ่งไม่ได้
อ่าใช่ฮะ
เขาก็บอกว่าอยากใช้ว่ามันดีจริงเคยใช้มา
ครับ ลูกค้าของเราที่เอาไปใช้มาได้หลายปีเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ชมแล้วก็มาเอาตามต่อเนื่องกันยังไงบ้างครับ
ก็เขาจะถามต่อกันมาบางทีเขาก็ดู YouTube เขาก็มาเอาไปใช้
ฮะ ฮะ
ก็มีคนเขาบอกว่ามาจะเอาเหมือนแบบมีคนแนะนำมาจะเอาตัวเนี้ยเลย
ครับ
ไปฉีด
อ่า
ขยายผลขัดผิว
อืม
ใกล้เก็บสีมันจะสว่างแต่คนที่ใช้เดิมๆอ่ะ
ครับ
จะใช้ เกือบทุกเจ้าเลยที่เขาใช้ต่อเนื่องมา
อ่าครับ
เพราะว่ามันจะไม่ต้องไปแก้ไข ระยะสุดท้ายมันแก้ไม่ทันแล้ว
ในช่วงท้ายการเก็บผลผลิตของเราเนี่ยครับโดยเฉพาะช่วง เดือนที่5หรือเดือนที่6เนี่ยใกล้เก็บเกี่ยวนะครับตัวผลิตภัณฑ์ XL Kidney เนี่ยมันสามารถช่วยมาแก้ไขปัญหาในเรื่องคุณภาพลำไยของเราได้ดียังไงบ้างครับพี่
ก็ขยายลูกโตผิวสวยแล้วก็
ครับ
แตกน้อยไม่ค่อยแตกเท่าไหร่แตกเพราะว่ามันโดนแมลงเจาะบ้างอะไรบ้าง
อ่า ครับ
มันจะแบบ มันต้านทานโรคได้ดีกว่าที่คนไม่ได้ใช้
อ่า อ๋อ
ถ้าไม่ได้ใช้สีมันจะไม่สว่างมันจะสีเหมือนเขาเรียกอะไรมะขามอะมะขามแก่อะ
ครับ
แต่อันนี้เราสีเหลืองสวยเก็บคนงานชอบ
อ๋อ อ๋อ ก็คือเรามาเร่งคุณภาพช่วงใกล้เก็บเกี่ยวก็คือหนึ่งในเรื่องของสีผิว
ใช่ ใช่
นะครับสีเหลืองผ่องสวยเนาะ
เปลือกหนา
เปลือกหนาอันที่สองเนี่ยนะครับได้เรื่องของเปลือกด้วย
ได้
นะครับอันที่สามนี่ในเรื่องนอกจากการแตกเปลือกหนา เรื่องเนื้อเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หวานกรอบอร่อย
รสชาติดีเนาะ
ใช่
แล้วก็ช่วยขยายผลให้เราได้ด้วย
ได้ด้วย
นะครับซึ่งปัญหาในช่วงของการใกล้เก็บเกี่ยวเนี่ยที่ลูกค้าต้องการก็คือในเรื่องของการเร่งผลผลิตในช่วงท้ายก่อนเก็บเกี่ยวนะครับเรื่องของคุณภาพ
ขยายลูก ขยายลูกใหญ่แล้วก็สี
ครับเรียกว่าXL Kidney นี่สามารถตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ทำลำไยได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย
ครับ เพราะพี่ดำก็มั่นใจเรียกว่าใช้มาต่อเนื่องยาวนานปีนี้ปีที่8แล้วนะ
ใช่
ที่มั่นใจนะครับ
ก็คือไม่ต้องคิดมากไงถ้าเกิดเราไปใช้ตัวนู้นตัวนี้ถ้ามันไม่ดีขึ้นมาเราเคยใช้ดีอยู่แล้วเราก็ใช้ต่อเนื่องมาเลย
ครับ ครับ เก็บเกี่ยววันที่เท่าไหร่นะครับ
ก็จะประมาณถ้าปลายเดือนนี้ก็จะเก็บได้แต่ว่าอยากได้สัก6 เดือน25 วัน ก็ประมาณวันที่ 5 อันนี้ล่าวันที่9
อืม
กรกฎาคม 60จะเก็บสักปลายเดือนนี้แหละ30หรือว่าวันที่2ที่3 กุมภาพันธ์นี่แหละ
ครับ ช่วงเราใกล้เก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับลักษณะใบเป็นยังไงพี่
เขียวมาก
สมบูรณ์สวยไหม
เขียวใบเขียวปีเลย
นี่เราดูแล้วเราบอกได้เลยว่าใบใหญ่เนาะ
ใช่
ใบขนาดใบใหญ่ใบหนาและก็ใบเขียวเรียกว่าการสะสมอาหารที่มีอยู่ในใบเนี่ยเพื่อเลี้ยงลูกนะครับเรียกว่ายังมีอีกเยอะนะครับ
ค่ะ
สามารถขยายผลสามารถสร้างคุณภาพต่อไปได้อย่างดีเลย นะฮะ ก็เก็บเอาไว้หน่อยก็คือเราจะได้น้ำหนักเพิ่มนะครับ
ใช่